เอาละครับ สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวเรา ต่อกัน EP สองนะครับสำหรับงานขุดวางท่อนะครับ อี พี แรกเราก็ ทำได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราต่อ EP สองกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับผมนะครับ เออโอเคเดี๋ยวเราต่อกันเลยอ๋อขุดแบบเร็วๆเลยเนาะนะครับ ขุดแบบเร็วๆไปเลย เราเดี๋ยวเราจะ ทดลองเอาอ่าท่อมาวางนะครับ เอาท่อมาวางด้วยนะครับ ปึ๊บนะครับผมไม่ไม่ใช่ว่าขุดไปเฉยๆนะ เดี๋ยวทดลองเอาท่อมาวางด้วยนะครับ โอเคผมขอขับมุมมองนี้เลยแล้วกันนะครับ มันจะได้แบบเร็วๆเร็วๆเซียนๆนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราขุดไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราทดลองเอาท่อมาวางนะครับ แล้วฝั่งนู้นรถมันจะยืนได้ไหมนี่น่าจะได้อยู่มั้งเนาะ เออโอเค เดี๋ยวเราเอาท่อมาวางนะครับเออทำไมมันขุดไม่ได้ล่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาเอาแบบลึกๆเลยนะครับ เอาแบบลึกๆเลยนะครับ ปึ๊บอือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกลัวลมลมเข้าไมค์นะครับ ปิดพัดลมก่อนนะครับ เออโอเค ยาวไปนะครับ ยาวไป เอาแบบลึกๆไปเลยเอาแบบลึกๆไปเลย สุดบูมไปเลยไหม สุดบูมเลยดีไหมเนี่ย อือ ปึ๊บเทไปครับผมนะครับปึ๊บรถมันช้าเนาะมันต้อง มันขับเร็วไม่ได้อะ มันเร็วได้แค่นี้แหละนะครับรถอ่ะ ก็รถมันช้าจะให้ทำไง ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเอาเอ่อ เอา เอาท่อมานะครับ เอาท่อมาทดลองด้วยนะครับ เออว่าว่ามันมันลงได้พอดีไหมมันลงได้ยังไงนะครับ ถ้ามันไม่พอดีเราก็ขยายนะครับ ถ้ามันพอดีเราก็เอาแค่นี้นะครับปึ๊บ โอ้แต่ว่าลึกลึกพอสมควรเลยนะนะ <laughs> ลึกมากเลยนะเนี่ย ปึ๊บโอเค ไป ไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บ นี่ผมทำทำก้นให้มันแบบว่าสะอาดสะอาดนะครับ ให้มันเรียบๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินไปเอาท่อด้วยนะครับ ท่อก็อยู่บนรถนั่นแหละนะไม่ยาก ปึ๊บ ขุดขุดขุดโอเค สาเหตุที่ต้องใช้คันใหญ่ก็คือมัน อ่าท่อท่อมันใหญ่นะครับ ท่อมันใหญ่ไปด้วยนะครับ ต้องต้องเราต้องใช้คันใหญ่นะครับ เออโอ้ยเนาะจะมันยกยากเนาะ ปึ๊บ กองดินเท่าภูเขาเลยครับผมนะ เอาเกลี่ยๆนิดนึงครับเกลี่ยๆนิดนึงนะครับ เกลี่ยๆให้เขานิดนึง นะครับเพราะว่าเราน่าจะต้องเอารถขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปขุดนะครับ ไปขุดถมนะครับน่าน่าจะนะน่าจะ ป๊าบโอเค เอ๊ะขุดเท่านี้น่าจะเอาท่อลงได้มั้ง หรือว่าต้องเอามาอีกผมว่าเอาเดี๋ยวเราขยับมาอีกสักนิดนึงก็ได้ นะครับปื๊บเอ้าทำไมมันขุดไม่ได้วะ เอ๊ะรู้สึกว่าบูมจะสุดแล้วนะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่ามันลงต่อไม่ได้แล้วนะบูมสำหรับบูมนะผมว่าสุดแล้วแหละ จื๊บนี่ไงสุดจริงๆด้วยโอ้โหอย่างเงี้ยก็ขุดยากอะสิ โอ้โหดูดิทุกคนมันขุดไม่ได้เลยนะเนี่ย เราไม่ต้องทำ slope นะไม่ต้องทำ slope เอาเอาให้มันเป็นเหลี่ยมไปเลยนะครับ ให้มันเป็นเหลี่ยมไปเลย นะครับปึ๊บแฟว ไม่ต้องทำ slope อะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้ให้เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ดีแล้วนะครับ ป๊าติดอีกติดอีก ดูไปเพลินๆชิวๆนะครับผมนะชิวๆเพลินๆไปนะครับ ผมขับมุมมองด้านนอกไม่ค่อยถนัดว่ะทุกคน ก็ขออนุญาตเอามุมมองนี้เลยแล้วกันนะครับ ป๊าบเอาขุดไปนะครับ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเรา ท่อน่าจะลงได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปเอาลองไปเอาท่อเดินไปเอาท่อ อ่าบนรถมาสักหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวท่อบนรถมาสักหนึ่งอันว่า มันจะเป็นยังไงนะครับไป เดินไปเลย ตื้อโอ้โหเดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยหือ โอ้เอ๊ะผมรู้สึกว่ามันถ้าเอารถเกรดมานี้มันจะ มันจะเป็นอะไรไหม <laughs> แต่ว่าผมเคยเอามาแล้วนะมันมันไม่เป็นไรนะที่เรางานที่เราขุดอ่าขุดนะ มันไม่เป็นไรนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเอามาครั้งนี้มันจะเป็นไรหรือเปล่า เฮ้ยติดติดติด ครับปึ๊บ ผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยคล่องนะเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้เล่นเล่นนานนะไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ไม่ได้แคสเกมนานแล้วไม่ไม่รู้มันจะพูดยังไงนะครับ เออจะตกจะตกเอออย่าตกอย่าตกล่องอย่าตกล่องเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด ไปกันเลยเดินไปเลยครับ ทดลองนะทดลองเอาท่อมาวางดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงถูกต้องหรือเปล่าได้หรือเปล่านะถ้าได้เราก็จะเอาแนวนี้นะครับแล้วก็ขุดยาวไปเลยนะครับ ครับแต่ถ้าไม่ได้เราก็ขยายออกอีกนะครับผมคิดว่าน่าจะน่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่แหละนะครับผม โอเค เบาๆเบาๆพี่ เบาๆดิพี่เบาๆโอเค ชื่อค่อยๆลงนะครับค่อยๆลง เบาๆเอ้ยได้พอดีนี่โอ้โหเหลือเยอะเลยแหละนะครับได้พอดีได้พอดี นู่นอ่ะโอ้โหได้พอดีเลยนะครับ เหลือเหลือเยอะเลยนะครับนี่โอ้โหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะนะครับผมโอเค ไปเดี๋ยวเราขุดต่อยาวๆกันเลยแล้วกันนะครับหรือ เออเดินผิดโอ้ยเสียวชิบหายเดินผิดนี่ เดี๋ยวรถจมอีกซวยเดี๋ยวรถตกอีกซวยอีกนะครับ ปึ๊บโอเคเราก็จะขุดต่อยาวเลยนะครับผมนะ ขุดต่อกันไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ แฟบโอ้โห เอ่อใครที่ มีงานอะไรเด็ดๆนะครับก็แนะนำมาได้นะ ใครที่มีงานนะครับอันอันนี้เป็นคลิปเสริมนะเป็นคลิปเสริม คลิปเสริมจากคลิปหลักนะครับอ่าคลิปนี้ก็จะลง สลับกับงานขุดขุดสระนะครับสระรูปตัวยูนะครับ อ่าคลิปนี้นะ จะลงวันละสามคลิปนะครับจะลงวันละสามคลิปไปเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวกลัวงานไอ้นั้นมันน่าเบื่อเกินไปนะครับ โอเค ผมอยู่ทหารผมก็ทำงานอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับ <laughs> ก็ยาวๆไปครับผมนะปึ๊บ นี่ครับผมเก็บให้หมดนะครับเก็บดินให้หมดเลยครับเก็บเก็บให้หมดไปเลย เออจะติดทำไมวะเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับโอ้โหอย่าอย่าขยับดีน้องอย่าขยับดี ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปขยับใหม่ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับปึ๊บ ผมก็กลัวมันแตกนะ <laughs> แต่ถามว่ามันแตกจริงไหมมันก็ไม่หรอกนะมันไม่แตกจริงหรอกนะครับ โอเคนะครับไม่มีการแต่ง slope นะดึงแบบ เหลี่ยมๆไปเลยนะครับมันจะได้แบบว่ารวดเร็วและว่องไวนะครับ แต่ขนาดนี้ดินยังกองสูงอยู่เลยเนี่ยนะครับ โอ้ทำไมมันไม่ขุดเนี่ย ขุดดี โอ้โหดูดิ ขนาดนี้ยังไม่ขุดเลยเนี่ย ถ้าเอารีบแฮมานี่ผมบอกเลยว่าช้ากว่านี้นะครับขนาดเจ้าแคทช้าแล้ว รีบแฮไอ้รีบแฮเนี่ยมันช้ากว่านี้นะ ช้ากว่านี้จริงๆนะทุกคนนะ โอ้ย ขุดง่ายๆหน่อย โอ้โหบ้านบ้านหลังนี้ออกไม่ได้เลยครับนะเจ้าของบ้านหลังนี้ออกไม่ได้เลย นอกจากเราจะทำเสร็จนะครับ จื้อโอเคเราก็ขุดไปเรื่อยๆครับผมนะ มันก็ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงครับกว่าจะเสร็จนะ นานเลยแหละไม่มันมันไม่นิดนึงหรอกมันไม่นานนิดนึงหรอกมันนานเลยแหละนะครับ อือ โอเคก็ดูกันไปเพลินๆนะทุกคนนะ โอ้ดินหกดินหก ดูกันไปยาวๆเลยแหละนะครับเพลินๆนะผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ มาขุดมา แฟบยาวๆครับผมยาวๆนะครับปึ๊บ นี่ครับผมขับรถผมขับแมคโครอ่าเซียนอยู่แล้วแหละผมไม่ ผมผมไม่ขับแบบกระตุกกระตักอยู่แล้วนะครับ ผมขับเซียนอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยดูแบบว่า ต่อเนื่องนะครับมันดูแบบต่อเนื่องดีนะครับต่อเนื่องดี โอเค นี่ครับผมดึงเข้ามา สบายสบายครับมันเอ่อคลิปหนึ่งก็น่าจะขยับได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราดูเปลี่ยนดูมองภายนอกกันบ้างเนาะนะครับ คลิปหนึ่งก็น่าจะขยับได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ฟืโอ้โห นะครับ โอ้โดนแท็กโดนแท็กโอ้ โอเคไปครับผมนะครับยาวๆปึ๊บ โอ้ โอ้ยเนี่ยมันติดชอบติดแบบเนี้ย ขุดยากนะขุดยากนะครับโอ้เสียงลมนะครับ ถ้าเข้าไมค์ก็ <laughs> ขออภัยกันด้วยนะลมธรรมชาตินะเนี่ยลมธรรมชาติ อือหือขุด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  โอ้ยเนาะ ขุดยากนะครับขุดยากมันมันช้านะเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ย สิบนาทีแล้วโอเคสักสิบสองสิบสามนาทีครับแต่ละตอนนะอ่าโอเค เดี๋ยวผมจัดให้นะผมนะ จืบอื้อหือ โอเคโอ้โหกองดินเริ่มสูงแล้วว่ะ กองดินเริ่มสูงแล้วเนี่ย อ่าผมว่าจะเอารถเกรดนะเอาเอารถไถเนี่ยไปไปไถด้านบนนะครับให้ให้มันเรียบนะ ผมไม่รู้ว่าจะมันจะได้หรือเปล่านะผมไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้เกลี่ยเกลี่ยดินนะครับเกลี่ยเกลี่ยดิน มันเหมือนสระนะผมนะเหมือนสระนะครับ <laughs> โอ้แต่มันก็เกลี่ยไม่ได้มันเกลี่ยยากนะมันเกลี่ยยากอืออือโอ้โห นะครับเจ้าแคทเจ้าแคท เฮ้ยเฮ้ย อย่าไปกดดิอย่าไปกดดิ เอ๊ะรู้สึกว่าสระเราจะแคบลงเรื่อยๆนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมนะเดี๋ยวขยายใหม่ก็ได้นะปึ๊บโอเค ยาวไปครับ ก็รถมันก็ก็อาจจะช้าๆนิดนึงครับไม่ทันใจวัยรุ่นนะ ปึ๊บอื้อหือ เราจะขุดไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปวางท่อกันทีหลังนะครับ วางท่อเราก็จะไปเดินอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งด้านนู้นนะครับเดินเดินวางอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ปึ๊ โอเคนะครับผมนะเข้าใจตรงกันนะครับ อ๋อก็คลิปขุดนี่ก็จะประมาณ สี่ สี่ถึงห้าคลิปนะ ก็อาจจะขุดนานพอสมควรอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมนะดูกันไปยาวๆเพลินๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดีใครมีงานแปลกๆอะไรก็เม้นบอกมาด้วยนะสำหรับงานสระก็ ยังไม่มีเวลาทำนะครับตอนนี้งานสระนะ ยังยังยังไม่มีเวลาทำนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะทำอยู่นะครับ ทำไมเราเดินมาไกลอย่างนี้ฮะ มันไกลเกินนะครับ เดินมาไกลเกินนะครับ จื้อโอเคขุดไป ทำไมขุดไม่ได้วะ บ้าหรือเปล่าเนี่ยบ้าหรือเปล่า เอออ้ายขุดยาก ขุดยากมากนะครับ ถ้าตั้งมุกกี้ไม่ดีเนี่ยมันก็ขุดมันมันก็จะแสลงมันจะขุดยากมากนะครับ แต่ถ้าตั้งมุกกี้ถูกทางเนี่ยมันจะขุดง่ายมากนะครับ โอ้ยคลิปนี้ก็ได้ ขยับได้เยอะอยู่นะครับ ขยับได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับปึ๊บ โอเคเราก็ขุดไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับ อืม ขุดไปเรื่อยๆนะครับฟ้าบ โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเอา ดูกันต่อคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับงานขุดนะครับเราก็ขุดไปเรื่อยๆนี่แหละ ขุดต่อไปเรื่อยๆนะครับจนถึงนู่นแหละใกล้ก็เกือบครึ่งแล้วนะครับได้เกือบครึ่งแล้ว นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนครับนี่จอดพักกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ